ร้อน
ยอดคนดูเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดครั้ง
เราไง เราไปแล้วเจ็ดสิบ
โอ้คันตา
ไอ้นี้ปะ
งั้นลองขึ้นนะ
เดี๋ยวอ่ะ อ่ะ
โอ้คัน
ป่านี้ลองใน YouTube ดู เออไหนลองเธอลอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ซา
อะไรอ่ะ
<laughs> คุณซาร่าใช่ไหมอ่ะคุณซาร่าโหคุณซาร่าเป็นแฟนคลับมากเลย ไม่เมื่อกี้นะทำไมมันใน Facebook มันไม่มีเพื่อนเลยอ่ะพี่ซา เออเงียบเหงาหงอยมาก แปลกมากเลยอ่ะเงียบเงียบ หลุดไปไหนเออไม่ไม่ได้หลุดหรอกออกมา ไม่รู้ว่าจะไลฟ์ในไหนดีเพราะว่ามามาตอนเย็นแล้วไงก็เลยขี้เกียจ เพราะว่ามันมีแต่แข่งกับเจ้าใหญ่ๆเขาไง เอ้ามันแจ้งเตือนขึ้นที่ของพี่ซาเลยเหรอ เออแสดงว่ามัน YouTube มันในนี่เนาะ เออนี่ปกติแล้วอ่ะในใน ปกติแล้วในหนูมีแฟนคลับในนี้แล้วนะใน YouTube หนูคุยคนเดียวเว้ยแล้วเขาก็มาคุยเป็นเพื่อนกันตอนเช้าทุกวัน อ่ะลองลอง test ระบบ เฮ้ยแต่ดีนะถ้าสมมติว่าไลฟ์ได้ทุกวันทุกวันเนอะ
เออ
เออวันละครึ่ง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 ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ต้องตั้งไว้
<laughs> พี่ซาพี่ซาไม่ชอบหรอกสีดำอ่ะ พอดีเห็นเขาแบบว่าโอ้โหอันนี้สีดำเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปไปในนี่มั่งดีกว่า
ไหน TikTok อ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ TikTok สวัสดีค่ะ
หยิบเลยหยิบเสื้อเลย สายวัดสายวัดกันหนึ่งนะ
นี่ดูก่อนได้นะคะ กระโปรงไม่เหมาะ ใช่ สวัสดีค่ะสิบแปดคนดูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ใครอยากได้ เอ่อ เสื้อไปใส่ทำงานมีทุก มีทุกแบบเลยนะคะ ทั้งเสื้อทั้ง อ่า มีทุกอย่างเนาะ มีเดรส สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิบสี่ คนดู ว่างๆก็มาคุยกันได้นะคะ ไม่ต้องซื้อก็ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าเผื่อแบบ
ขาวดำเพียบ
ใช่ เพราะว่าอันนี้พอดีไป ไป ค้นในสต็อกแล้วเจอมาประมาณเกือบเกือบร้อยตัว ทั้งขาวทั้งทั้งดำ อันนี้เป็นเดทุกตัวเป็นมือหนึ่งหมดนะคะ
อุ๊ย
นี่ ได้นะ นี่ค่ะ อันนี้เป็น เป็น เขาเรียกว่าเป็นรีดเพชรเนาะ เป็นอย่างนี้น่ารักมาก อันเนี้ยใส่ได้ถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลยนะ อก สี่สิบสอง อันนี้เดรสไซส์ L ค่ะ เห็นไหม แล้วก็มีเซ็ตด้วยนะ อันนี้เป็นเซ็ตมิกกี้เมาส์ขายาวนะ ขาขายาว มาคุยกันได้นะคะ โอเค มีอยากดูแบบไหนบอกได้นะลูกค้า หรือให้รีวิวไปเรื่อยๆ บอกได้นะ กำลังดู <laughs> เดี๋ยวไป เดี๋ยว เดี๋ยวขอเทสระบบแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะได้มาแบบ